ผมสวัสดีครับ
มีอยู่บอกว่าเป็นของเพิ่นไปสวน ที่หุ่นเพิ่นบอก
สวัสดีครับผม ยังพอ
ทำเป็นแฟนชายแล้วยังโซ่หวย จะเห็นลงมาได้กับโซ่หวยรับนั่น
ก็ ครับพลพลมานะครับ
บ้านเราร้านค้าเราจะลงเซเว่นก็ได้ ที่จะมีร้านค้านะที่ต้นประดู่นี่ละสามเมตรเพิ่นน่ะ ฮะ บ่ได้ง่ายแล้วจะง่าย ง่ายแต่ต้นนั่นผมว่านั่นน่ะ
อ๋อต้นนี้
ต้นกาสะเลาตัวนั้นง่ายค็อกเทลเนี่ยก็ง่าย
แล้วอันนั้นล่ะ นาราหลวงปู่ นาราหลวงปู่
ไหน
เออ
ง่ายง่าย
ยายเฮ้ยเจ้าได้งานหลายเลย
แจ้งชื่อบอกค่ะ
ฮะ
ร้านน้องคุณตรงไหน
นั่นเด้ด้านหน้าเด้
อ๋อนั่นนะ
เออ นะครับผมมา ตรวจสอบเอง โอ้โอ้
นี่มันต้นไม้ปลูกด้วยมันเอามาปลูก ก็ใบลบแดดอยู่ด้วยพูด
ลบแดดเลย
ลบต้นนั้นก็สลัดไปเลย
อืม
ง่ายจากนั่นมานี่เนาะ
อันนี้
อันนั้นเพิ่นไปง่ายมันจะใส่บุหล่ะ
ลุง ฮะ
เอามาจาก
เอามาแต่
เออมาจากสวนมันนั่น สองพัน พอแล้วค่าต้นไม้สองพัน
ใส่ง่ายเด้
ค่าง่าย รถแมคโครสองพันห้า
อะไรอีก
ค่าปลูก
ค่าปลูกอีก เขามาปลูกเขามานั่นให้ก็ ต้นเท่าไหร่หกพันกว่าบาทหรือเจ็ดพันนี่แหละ
หมื่นหนึ่ง
ครับ ต้นไม้อยู่นี่เนาะข้างข้างนี่
ย้ายแก ย้ายหลายๆต้นนี่หมื่นกว่าบาทนึง ง่ายเพิ่นได้นี่นะมื้อนี้
เอออันนี้ก็จักไฟมาปลูกเพื่อต่อยายเจ้าบ่
โอ้นี่แหละ เขาย้ายจากตรงนี้นะ
ต้นละเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่แต่นี่นะ
แฟนหนูเอาต้น
หมดแห้งหมดเลย แรงสองล้อฮะเออแรงสองล้อมาแห้งบ่ ว่า ว่าให้เร็วๆมาเดียวพอ รถสองล้อแรงสองล้อมันก็ไม่แห้งเอา เอาไปร้าน
โอ้ พ่อใหญ่อันนี้มันเล่นรถมันเป็นฝุ่นอีก
ครับ
ฮะ
ครับแห้งๆนะแม่ครับรถไถ
มันเป็นฝุ่น
ครับคอยเลยมันบ่มีแห้ง
เราดันลงให้หยัง
เอาเล็กความแน่ เนาะ ไอ้ตัวโกงไง
โอ้เขาจะบดอัดจักว่าจักรอบเด้ครับในด้านหน้าเนี่ย ถ้าดินเก่าถ้าดินเก่ามันก็ ง่ายอยู่นั่นแหล้ว
ปานนั้นคนงานหนูยังมา ยังมาขุดได้จะขุดเบิดกระตุกเดียวหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าต้นที่เป็นมาใหญ่
โอ้
มาที่นี่แล้วครับมาเนี่ย
นะ <laughs> อันนี้รถอันนี้เขาจะเอามาไถให้ <laughs> เพราะเขาเจ้าหันว่า ผ่านนึงสันพูน ผ่านยกล่อง โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้เฮ็ดหยังบุไง <laughs> ว่า โมก ตอนนี้ก็ปรับแต่งสวนด้านหน้านะครับผม ก็ ปลูกต้นไม้นะครับผมเนาะโอ้ยนี่แหละครับผมบรรยากาศ แดดฮ้อนก็ฮ้อนครับผมจากมื้อนี้มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้อีหลีเด้อครับผม คือ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรทำนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ มันร้อนมันร้อน ฮ้อนแห้งๆเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งฮ้อนคักฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอฮ้อนกระดอฮ้อนกระเดี้ย จักเพิ่นสิฮ้อนไปไส นะครับผมนี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผมเพิ่นก็เฮ็ดงานนะครับผมปุ่นพญพล เอ่อ ควบคุมงานเองนะครับผม ทุกขั้นตอนนะครับผมปลูกต้นไม้มาใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับผมถ้าใช้แรงคนขุดนี่โอ้ไม่ไหวเลยทั้งแดดร้อนทั้ง ทั้งดินแกนทั้งแดดร้อนโอ้ นะครับบอกเลยว่า ตายแอมแซม นะครับผม ก็ นี่ศาลา ของปู่จำลองนะครับผมอันนี้ก็สวนเพิ่นบรรยากาศ นะครับ โอ้โหน้องเอ้ย ก็ มื้อนี้ก็สิคือเก่าหั่นล่ะครับผม มอๆแม่ๆไป ถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้พวกเจ้าเบิ่ง แค่ไหนครับผมขนาดเรารดน้ำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น บางวันก็รดน้ำตอนกลางวันเลยครับผม ขนาดหญ้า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 เขาเรียกว่าหญ้าหญ้าแพรกใช่ปะ เออที่ว่า อ่าทนทนทนแดดทน ทนแดดทนฝนนะ ก็ยังมีเหี่ยวมีแห้งนะครับผม ไอ้ที่เขียวๆก็มีนะครับผม รดน้ำก็ยังไม่ไหวนะครับผม หญ้าก็ตายนะครับผม เนาะ โอเคนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ละคอยหาเขาห่มเขา เขาง่ายกัน หาเขาห่มเขาง่ายกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ มีคนอยู่บ่นี่อยู่นี่ สวัสดีครับ